มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง live พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้จะพาแฟนๆ ไปร่วมงานเปิดตัวซีรีส์ฟอร์มยักษ์ร่วมทุนสร้างระหว่างไทยสิงคโปร์ เรื่องทวิน ร่างฉันวิญญาณเธอ นำแสดงโดยคู่พระนางขวัญใจแฟนๆ เข้มหัสวี และมุกดานรินทร์รัก ส่วนอีกงานก็มีคนหล่อและสาวสวยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมิ้นท์รัญชน์รวี ที่ออกมาเคลียร์กันแบบชัดๆว่าคลั่งผอมจริงไหม และมิกค์ทองระย้าคืนกำไรแฟนๆ ถ่ายแบบอวดหุ่นแซ่บที่มาลดีฟ เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดกันเลยค่ะ
แสงสวยครับแสง <laughs> แสงแสงสวยครับแสงสวยพอแดดมาสะท้อนกับน้ำแล้วผมเด้งขึ้นมามันก็เลย ทำให้มันขับผิวเราด้วยอะไรเงี้ย เพราะรูปนั้นไม่ได้ถอดเสื้อ
เออ
มีครับมีมีก็ก็เป็นที่ทางชม
ส่วนใหญ่ เออ
เป็นที่ทางชม
คำว่า
ชม
จริงเหรอ
<laughs> ก็ก็งงเหมือนกัน <laughs> ไม่แต่เขาก็เขาก็ชมว่าองค์รวมมันสวยมันออก มันออกมาดูสว่างสบายตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราสงสัยไหมเราไปทะเลมีน้ำทำไมแต่คนคอมเมนต์แต่ไฟ
แต่ ไฟลุกเดือด
โอ้นั่นน่ะสินะผมก็ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่อันนี้ผมผมว่าเขาน่าจะแบบ อยากให้มันร้อนเหมือนอากาศอะไรเงี้ยมั้งฮะใช่ ก็เลยเป็นมีมีบ้างครับมีบ้างครับผม ใช่
เออ พยายามใช้คำให้มันดี
เออไม่ไม่ใช่ว่าเป็นคนส่งไฟมาใช่ไหม
นิดนึง
ความจริงเอ่อที่เราลงใน ไอ จี อะครับอันนี้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าเอ่อเราไปถ่ายเซอร์ราวกับพี่ตู้ครับ ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เห็นภาพจริงๆที่จะออกมาว่าแบบมีมีภาพไหนบ้างอะไรเงี้ยคือมันจะพุ่งออกมาจากโทรศัพท์ <laughs> ก็มีภาพที่โอเคแบบมันก็ว่าวิวนิดหน่อยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเออมีครับมีครับเพราะว่ามันมันมันเป็นการถ่ายที่มาลดีฟ
ลวนลาม เออ อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องโอเคมันก็ต้องแบบเล่นน้ำมันก็ต้องมีถอดเสื้อบ้างอะไรเงี้ย
ตอนแรกคิดว่ามิก
ถอดเสื้อเลยเหรอคะ กลัวจังเลย
เพื่องานครับเพื่องาน
แล้วคืนกำไรด้วยไหม
ใช่ ก็ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆด้วยเหมือนกันฮะ
เออเพราะ
ในตัวงานกับตัวที่ลงล่าสุดเนี่ย
อันไหน
อันไหนมันเออ
เวอร์ชันไหน
มันแซ่บกว่ากัน
มัน
เวอร์ชันไหนคะ
เว้ยหรือแค่ในตัว
ในงาน
อันหรืออันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟ
เป็นน้ำจิ้ม
ในงานแซ่บกว่าครับในงานแซ่บ
อ้า
เออ
วเลยเหรอ
อาจจะมีบางชิ้นที่ต้องใส่อยู่ครับ
อ๋อ
แว่นตา
หรืออาจจะหมวก ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ดีครับดีครับก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบให้ให้ให้กระแสตอบรับที่ดีมากมาตลอดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ อาจจะมีการขยับขยายหรืออะไรกำลังดูอยู่ครับไม่แน่อาจจะเป็นที่เขาใหญ่หรือว่าอะไรอย่างงี้ที่เรามีที่อยู่ผมว่าผมโชคดีที่ของผมเป็นเป็นธุรกิจอาหาร คนก็เลยแบบมันมันมันเป็นอาหารที่มันต้องทานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของผมมันเป็นอาหารที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ใช่ครับมันเป็นอาหารแบบระดับกลางๆอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบโอเคครับต้องต้องทำด้วยเหมือนกันฮะต้องทำด้วยเหมือนกันครับก็มีแบบมี live ชวนแฟนๆหรือลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะแบบมีมีโปรโมชั่นสิ้นปีให้กับลูกค้าสำหรับสำหรับลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะมาทานด้วยอะไรเงี้ยคราวนี้ค่อนข้างวางแผนมาพอสมควรครับแล้วก็แล้วก็จากที่ผ่านมามันก็ยังค่อนข้างดีอยู่ครับที่มองเอาไว้ณตอนนี้เนี่ยเอ่อที่เขาใหญ่ของเรามันมีที่อยู่แล้วก็อาจไม่ไม่แน่อาจจะเป็นที่นั่น ที่ไปเปิดอะไรเงี้ยใครไปดูคอนเสิร์ตใครไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ไปแวะชิมกันได้เออตอนแบบเดี๋ยวเพื่ออากาศหนาวๆปีใหม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้มันชุ่มชื่นหัวใจอะไรเงี้ย ระวังเหรอฮะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องการลงทุนเนี่ยแหละครับผมว่าอะไรที่ที่มันใหญ่มากอ่ะเราต้องวางแผนดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราบางทีเราคาดเดาไม่ได้ว่ามันมันจะโอเคไหมมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆศึกษาแล้วค่อยๆทำการบ้านเยอะๆครับ
สุขภาพดีมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีแบบเล่นกีฬา มีเอ่อฟิตเนส แล้วก็มีไปตีแบดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือพอทำงานในวงการอาจจะต้องคุมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้มันเกิดจากการคุมการออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันถึงดู firm ขึ้นมันดูแบบเพรียวขึ้นเลยอย่างเงี้ย
หลักๆมินว่าน่าจะเป็นการทำงาน เพราะว่า คือไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณแบบหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือนานๆทีได้ออกแต่ว่าเหมือน การกินด้วยเหมือนไม่เครียด ช่วงแรก ๆก็มีแบบได้ได้รับมาได้รับสารว่าแบบให้ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เข้าวงการแรกๆหนูแบบเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบกล้ามเนื้อแน่น
อ่า
แล้วเหมือนเขาต้องการให้แบบเป็นผู้หญิงบอบบางอะไรอย่างเงี้ย
แต่การใช้ชีวิตหนูก็กินอยู่อย่างเงี้ยปกติใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปกติตอนช่วงแรกๆที่รู้สึกว่าแบบคุมหนักๆอะมันกลายเป็นโยโย่แล้วรู้สึกว่าผอมเร็วแล้วก็อ้วนเร็ว แต่พอตอนนี้คือไม่เครียดแล้วก็กินอะไรที่แบบเราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ออกกำลังกายบ้างนานๆทีก็รู้สึกว่าแบบมันมันคงที่แล้วมันแบบสุขภาพดีกว่า เอาจริงๆมินว่าทุกคนที่เข้าวงการแรกๆน่าจะโดนหมายถึงว่าแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ยเด็กๆที่แบบอาจจะมี baby fat หรือว่าช่วงน้ำหนักมันยังไม่คงที่อะเอ่อก็ก็โดนทุกคน พวกเพื่อนๆน้องๆก็โดนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของมิ้นคือบทที่ได้รับแต่ละบทมันก็จะมีแบบนางแบบบ้างหรือว่าใน part ที่หนูต้องเดินแบบอาจจะต้องลด จริง ๆ ก็มีบ้างค่ะมีบ้างแล้ว ด้วยความที่เป็นนักกีฬาของมิ้นอะจะไม่ได้เป็นแบบไขมัน แต่จะเป็นกล้ามเนื้อที่มันใหญ่ช่วงนั้นก็เลยแบบลดยากสำหรับมิ้นไม่ได้เสพเลยค่ะ รู้สึกว่าทุกวันนี้กินแต่แบบของที่สมัยก่อนไม่กล้ากินพวกแบบมันหรืออะไรเงี้ยคือของโปรดมากหมูกระทะข้าวขาหมู
บุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเหรอ
หมูกรอบ มันหมูหนังไก่อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ชอบมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
คือเดือนหนึ่งกินแบบเนี้ย กี่วัน
เท่าไหร่
ทุกวันค่ะ
ทุกวัน
ใช่แต่อาจจะแบบ
แต่น้ำหนักไม่ขึ้น
คือเราไม่ขึ้น มันน่าจะแบบเราไม่เครียดหนูว่า น่าจะไม่เครียดมันก็เลยแบบ stable อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่
เออช่วงที่รู้สึกว่ามันปลดล็อกน่าจะเป็นแบบ
ไม่ได้แข่ง
ทำงานหนักๆอะแล้วมันไม่ได้มีเวลามันต้องมา
มันโหยเหรอ
อืมน่าจะมั้งคะ
ประมาณนั้นใช่ไหม
คือให้
แบบไม่ได้มีเวลาต้องมาโฟกัสว่าเราต้องคุมเท่าไรแคลกี่แคลต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้เวลาช่วงนั้นมาสักพักหนึ่งมันก็เลยแบบ
ก็คือ
เหมือนน้ำหนักมันคงที่ก็เลยทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆ
ก็เลยให้ความ
แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่เราคุมอะมันแบบยากมากกว่าจะลงแต่อันนี้คือไม่คุมแล้วมันก็ลงไปในจุดที่เราแบบอยากจะแบบให้มันให้มันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่นอยค่ะเพราะว่า
แต่หนู
เอาจริงๆหนูก็ยังมีเนื้อมีหนังอยู่นะยังไม่ได้ผอมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบสี่จุดห้าถึงยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
เท่ากันเลย
เข้าอะไรเข้าแขน
เข้านิ้ว เอาครึ่งหนึ่ง
เข้าขา
ครึ่งหนึ่ง
เข้าขาของมิ้น
ขา เข้าแขนหรือเข้าขา
ไม่แต่แบบ
จอยได้ทุกอย่างหนูว่าหลักๆอะในการลดน้ำหนักสิ่งที่สำคัญเลยคือความเครียด
อ่า
ถ้ายิ่งเครียดยิ่งแบบเคร่งอะมันจะยิ่งทำให้โยโย่แต่ถ้าค่ะ
รู้จังหวะการควบคุมตัวเองแล้วว่าจะอ๋อ
ใช่เหมือน balance เอาว่าถ้าสมมติวันนี้เรากินเยอะพรุ่งนี้เราอาจจะลดลงอาจจะแบบมีช่วงสักแบบอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยปกติใครเป็นคนที่แบบคอยชวนมิ้นไปกิน ที่แบบว่าเฮ้ยต้องกินนะอะไรอย่างเงี้ย
ของอร่อยนะไปสิ
เอ อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิ้นท์ <chuckles>
เออ
เอาเราเป็นตัวชงเหรอเป็นคุณชวนเหร่อ
ใช ใช่ค่ะจริงๆชอบกินแบบทุกอย่างแล้วก็จะเป็น สช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นคุณแม่ที่แบบมิ้นท์จะกินแบบอย่างละคำสองคำอะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะเป็นคนรับไปอะไรเงี้ย
เออแล้วพี่เขาชวนไปกินบ้างเปล่า
ที่ไหนคะ
พี่คนข้างๆอะค่ะ
พี่ พี่เขาชวนไปกินไหมเขาเป็นสายกิน
ฮะ
พี่พีเขาชวนไปกิน
ไหม พี่กับ
พีคเอ่อเขาก็กินเยอะเหมือนกันนะคะเป็นคนกินเก่งแล้วก็ คือ
แต่เขาก็ไม่ควบคุมน้ำหนัก
แต่เขาก็ดู firm ตลอด
เออดู firm เหมือนช่วงนี้เขาแบบเข้ายิมเริ่มแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ยอืม
แต่คือเราก็ไม่ใส่สกินชวนกันไปกินอย่างเงี้ยหรอ อ่ะโอเค
ก็กินบ้าง ค่ะ
ในในละครซีรีส์ใช่ไหมครับ ก็ก็ คนหลายปีเหมือนกันนะสองสองปีได้ครับสองปีที่เราไม่ได้แบบเข้ามาทำงานร่วมกันแบบจริงจังเลยในเรื่องของการถ่ายทำหรือว่าการที่แบบเราต้องแบบ
อืม อืม
ทำทำงาน ก็นานครับก็นานแต่พอได้มาทำก็ก็เหมือนแบบจูนกันติดได้ไวเพราะว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า
ว่าเป็นยังไง
เออเป็นยังไงใช่ครับ
ค่ะค่ะ คือครั้งนี้คือตัวมุกกับเข้มอะเราอาจจะไม่ต้องรื้อฟื้นอะไรกันมากเพราะว่าเราเราเล่นกันหลายเรื่องแล้วแต่ว่าอาจจะปรับจูนในเรื่อง character ที่ที่เราเล่นด้วยกันในเรื่องนี้ค่ะครั้งเนี้ยเรากลับมาในแบบที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเริ่มต้นตั้งแต่แรกเราจะกลับมาในแบบที่ คนห่วงใยกันอาจจะไม่ได้เหมือนละครก่อนหน้านี้เราอาจจะรักกันหรืออะไรขนาดนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือความเป็นห่วงซึ่งกันและกันแล้วก็เชื่อว่าถ้าแฟนๆดูอะจะรู้สึกเป็นกำลังใจให้เราสองคนว่า
ครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่เขาจะแบบบอกความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะได้เห็นในเชิงนี้ในเรื่องนี้
ครับ
คิดว่าพลังของความเป็นเข้ม-มุกดาเนี่ยมันจะกลับมามันจะ comeback ได้ขนาดไหนยังไงเพราะหลายคนรอคอยมาก
ผมว่าความรักครั้งนี้มันยากครับ ความรักครั้งนี้ในซีรีส์มันค่อนข้างที่จะใช่ครับมันมันค่อนข้างที่จะมี ภาวะที่เราต้องแบบ ต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับแล้วคนการกลับมาครั้งนี้มันมันเหมือนแบบการแบบเอาใจช่วยอย่างที่มุกบอกแหละครับว่าในเรื่องของผลงานของเราที่เราจะสื่อสารมันออกมา เราก็ค่อนข้างที่จะต้องดูแลตัวละครของตัวเองให้ให้ให้ดี ซึ่งบท บททำออกมาก็ค่อนข้างที่จะสนุกมาก
อืม
ผมเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนจะชอบ มันก็คงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในในเรื่องของ character ที่เราได้รับ
อืม
หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้เห็นมันอาจจะไม่ได้แบบโรแมนติกมากไม่ได้หวานมาก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แบบ อยู่บนเตียงมาก
มันจะประมาณไหนมวลในเรื่องเนี้ย
หมวดในเรื่องนี้คิดว่ามันเป็นความรักที่ต้องเอาใจช่วย เพราะว่า เรา background ของตัวตัวละครเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอโตมาเราก็อยู่ด้วยกันความใกล้ชิดความการดูแลกันการเอาใจใส่กันมันมันมีในเรื่องของ
อืม
การกระทำซะมากกว่ามากกว่าเรื่องของ
อืม มาพูดเลยว่าฉันชอบเธอนะ
ใช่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 
ฉันรักเธอนะ แต่ว่าการแสดงของเราทั้ง
มีมากกว่า ครับ
สอง คนที่มีต่อกันระหว่างทางเนี่ย มัน มัน มันทำให้เห็นตลอดว่า สอง คนนี้ เอ๊ะ มัน มันดูเป็นห่วงกันตลอดเวลานะ
มีกลิ่นมีกลิ่น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้มุกดาบอกว่าต้องให้กำลังใจในความรักของทำไมถึง ใช้คำนี้เพราะว่าอะไรมัน
เพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดค่ะ <chuckles> แล้วก็มีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในเรื่องด้วย คือในเรื่องเนี่ยจะมีปมหลาย ๆ ปมที่ ที่ทุกคนจะได้เจอในเรื่องอะค่ะ ค่อนข้างเยอะมาก ๆ มันก็เป็น หนึ่ง อุปสรรคเล็ก ๆ ที่มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เราไม่บอกความรู้สึกซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
อ่ะแล้ว moment ในฉากโรแมนติกมันจะประมาณมวล
มวลอยู่ในสภาวะที่มันแบบ โอ้โฮ
เทาดำๆเนี่ยเหรอ
มันไม่เทาอะ มัน มัน มันอยู่ในภาวะที่แย่มาก ๆ แล้วถึงสถานการณ์ที่มันต้องพูดแล้วอะ พูดเลย อย่างเงี้ย ค่ะ
ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆคือถ้าเกิดไม่ไม่มีเรื่องความรุนแรงหรือว่าเรื่องที่ที่ต้องแบบ ต้องต้องแบบถึงขั้น เสียชีวิตหรือว่าขั้นที่แบบมันมันรุนแรงขนาดนั้นมันก็คงไม่ได้บอกความรู้สึกต่อกัน
อืม
ใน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  part ของของความโรแมนติกมันจะแบบเก็บงำของตัวเองมาจนกระทั่งแบบความอันตรายมันมาอยู่ใกล้คนที่เราเป็นห่วงมากๆเราถึงจะรู้ว่าโอ้โหเราขาดเขาไม่ได้ เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้เขากลับมา อยู่ในความปลอดภัยแล้วก็อยู่ในอยู่ในสายตาเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าถ้าพี่เตรียมหมอนพี่ทิ้งหมอนไปได้เลยไม่ต้องจิกรอ
ไม่
ต้องรอดู
ไม่ พี่จะกำอย่างงี้ไว้ตลอดแล้วก็แบบ
ต้องรอดูใช่ใช่
โมโหแทนเหรอ
ใช่ใช่
แบบเมื่อไหร่วะ พอพอถึงพูดปุ๊บพี่ค่อยขว้าง
ช่วงที่ช่วงที่ ใช่ช่วงที่ดูผมว่าต้องเปิดแอร์ให้แบบเย็นๆเลยฉ่ำๆเพราะว่าอือหือ ผมว่าความ เร่าร้อนในเรื่องราวอ่ะมันจะทำให้พี่แบบ <coughs> ให้พี่แบบ เอาเอาใจช่วยใช่ใช่อาจจะมือเปียกได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ลุ้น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 
จริงๆมันมีความกังวลมาเพราะด้วยความที่คู่เราอ่ะมันปฏิเสธไม่ได้มันเกิดมาจากความจิ้นความฟินเออแต่พอมาเรื่องนี้มันรู้สึก
ลุ้นลุ้น
มันอึดอัดอะมันมันอึดอัดอะ
แปด อี พี เมื่อไหร่จะรักกันอย่างเงี้ย
ผมว่าคนจะเอาใจช่วยแบบนี้มากกว่า
หม อืม
แบบนี้มากกว่าแบบนี้มากกว่า
ในการทำงานมันต้องปรับกันยังไงบ้างอ่ะให้เพราะว่าเคมีมันต้องเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของตัวละครเข้ามา
เยอะ เยอะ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 อยู่เหมือนกันครับ เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าด้วยตัวละครของมุกเอง มุกก็ต้องแบบดูแลเส้นเรื่องของตัวเองให้แบบชัดเจนมากๆในเรื่องของฝาแฝด เรื่องของผมผมก็ต้องแบบ support ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะไรเงี้ยครับมันมันมันวิธีการทำงานด้วยการ การวางตัวละครการการทำการบ้านของตัวเองก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบลงรายละเอียดให้มันลึกกว่ากว่าที่ที่ ที่เคยทำมาอะไรเงี้ยครับ
การกลับมาในบทมาเป็นเข้มและมุกดา
ทำ
มันมีความคาดหวังของคนดูที่รออยู่แล้วจริงๆเรากดดันไหมคะ
ถามว่ากดดันไหม มุกว่าทุก ๆ ผลงานมันมีความกดดันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างที่เราพูดไปเสมอว่า ผลงานทุก ๆ ผลงานน่ะ เราอยากให้ทุก ๆ คนแบบสนุกและ enjoy กับมัน คือสนุกไปกับเนื้อเรื่อง คือคาดหวังไหม ถ พูดตรง ๆ ทุกที่คาดหวังหมด แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนสนุกกับการดูมากกว่า ดูแล้วก็ enjoy ไปด้วยกัน แล้วก็ดูอะไรที่มันใหม่ ๆ ที่เราต้องการนำเสนอออกมาให้ทุกคนได้ ได้เห็นหลาย ๆ มุมมองในการแสดงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
เข้มมันกดดันว่าความเป็นเข้มมุกดาแล้วคนคาดหวัง
ไม่กดดันครับ คือคือเราเข้ามาเราเข้ามาด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างผลงานให้กับตัวเองในในเรื่องแรกที่เราได้ได้ได้มาอยู่ที่นี่ เราเราก็ค่อนข้างที่จะ รู้สึกอยากจะพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานในเรื่องของของของความรู้สึกตัวเองภาวะความรู้สึกอะไรเงี้ยความความกดดันมันก็จะผมว่าของผมมีน้อย เพราะว่ามันไปโฟกัสที่การทำงานทั้งหมดแล้ว ผมอยากแบบทำงานของของผมในในในครั้งนี้ออกมาให้ทุกคนได้เข้าใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถพัฒนาได้ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับความกดดันมันก็เลยน้อย
อืม
แต่สิ่งแต่อยากให้ทุกคนได้ดูไหมอยากให้ได้ดู เพราะว่ามันมันเป็นอะไรใหม่ ๆสำหรับเราสองคนด้วย แล้วก็ใหม่ ๆสำหรับ พี่ๆทีมงานนักแสดงของของสถานีด้วยอะไรเงี้ย
ซีเรียสเรื่องตัวเลขไหมหมายว่าเรตติ้งมันต้องมา
ตัวหนูอะ หนูก็ หนูอะไม่ได้ซีเรียสค่ะ อย่างที่บอกว่า มุกอยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วดู แล้วก็สนุกไปกับมันก่อน คือทุก ทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของอย่างอื่น แต่มุกอยากให้แบบทุก ๆคนสนุกกับมัน
ให้ให้ให้ความเครียดเรื่องนี้เป็นของผู้บริหารดีกว่า
<chuckles>
เอาเราเสร็จแล้วแปด อี พี เราครบแล้ว
รับผิดชอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออเออ
ในในเรื่องของการทำงานของตัวเองเรื่องตัวเลขเรื่องอะไรเราเราก็เอา
เออ
ครับผม ผู้ใหญ่ก็ อยากให้พวกผมทำอะไรเพิ่มเติมบอก
เมื่อกี้เข้มมุกดากับพูดประมาณว่าไม่อยากภาพจำที่ผ่านมา
ทำให้ได้
ให้ลืมไปให้ให้กลับมาจากภาพนี้หน่อยเพราะว่ามัน
จริงๆก็ยังคงเก็บในความทรงจำแหละครับ
อะไรใหม่ๆ
ผมว่ามันไม่สามารถที่จะลืมอะไรได้หรอกแต่แต่ก็ให้มันเป็นชุดความความคิดใหม่ๆ
อืม อืม
ความชุดความรู้สึกใหม่ๆ ที่จะได้เจอเราสองคนในอีกเวอร์ชั่น
ในอืม
อีกรูปแบบหนึ่งเวอร์ชันนี้ก็อาจจะแบบโตมากกว่าปีที่แล้ว
อืม
มากกว่าเรื่องที่แล้วมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันมันก็คง
คิดว่าเรื่องนี้มันเปิดโอกาสให้คู่เรายังไงบ้างให้ทุกคนได้เห็ เห็นมุมมุมใหม่
เปิดโอกาสให้เห็นการแสดงใหม่ ๆ ค่ะ ก็มุกว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่มีการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่ใน ในแบบที่หลาย ๆ คนไม่เคยเห็นว่าเราจะเล่น acting แบบเนี้ยออกไปในแบบใด คืออย่างที่บอกว่าพอคาดเดาไม่ถึงอะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเล่นยังไง ก็เลยคิดว่าทุก พอทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ ๆ อะ ทุกคนก็จะรู้สึก ว้าว เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วย เล่นแบบนี้ได้ด้วย อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นการเติบโตของเราทั้งคู่ในอีกแบบหนึ่งค่ะ
ครับ
ๆเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ก็คงจะได้เจอเข้มในเวอร์ชั่นช่องวันครับ มันก็ <laughs> มันก็คงแบบเป็นเป็นอะไรที่
เอาเป็นนักแสดงช่องวันหรอ
ครับเป็นแล้วครับเป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วก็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 จะได้เห็นว่าเราตกใจอะไรเราคุยเรื่องนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแต่เป็นเจ็ดพันกันนี่ไง เออยังไม่เซ็นนี่ก็แบบว่าเออ
อ๋อ ก็นี่แหละครับ
นักเรียนมาเฉยๆติดไม่มีปัญหานะ
เรื่องนี้เรื่องนี้ก็จะได้เห็น ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
มาได้มาได้
ใช่ก็นี่แหละครับ ก็จะได้เห็น ผมพูดอะไรผิดไหม
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะโอเคโอเค
แต่แต่ acting เรากำลังทำให้พี่เข้าใจว่ามันต้องมีอะไร
อ๋อ ก็ก็จะได้เห็นอะไรใหม่ ๆ คือพอพอมาอยู่ที่นี่เราเขาเรียกว่าอะไรในการต่อรองในการพูดคุยกับผู้ใหญ่ เราก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวเองในการที่อยากจะทำว่า ผมอยากจะทำอะไรมากขึ้น ผมอยากจะมีรูปแบบไหนรูปแบบไหน มันก็คงเห็นอะไรที่มันแบบต่างจากเดิมบ้างอะไรเงี้ย
อย่างปีหน้าเราอยากเล่นอะไรถ้าต้อง test ช่องวัน
ต้องดู character เลยครับ ต้องดูเรื่องราวว่าเรื่องราวที่จะเข้ามาหรือว่าบทที่จะเข้ามาหาเราในเรื่องต่อไปเนี่ย เราอยากจะทำมันไหม เพราะผมเชื่อว่า ทุกๆองค์กรมีมีงานของตัวเองที่ที่ดีทุก ๆ ที่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันตรงกับจริตที่เราอยากจะทำตรงกับสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอในความรู้สึกของการถ่ายทำก็จะจะจะลองพิจารณาแล้วก็ลองรับดูครับ
อย่างมุกดาในฐานะนักแสดงช่องวัน ใช่ไหม นี่พี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นไงบ้างเรา
ผม
ปีหน้าปีหน้าเราอยากเล่นบทแบบไหน
ผมเปิดหัวเหรอครับผมเปิดหัวให้แบบอยากรู้เหรอครับ
คือ จริง ๆ คือจริง ๆ บทแบบไหน จริง ๆ บทบทแบบไหนได้หมดค่ะ
เออ
แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันแปลกใหม่สำหรับเรา เพราะว่ามุก คือมุกอะไม่มีในหัวหรอกว่ามุกอยากเล่นอันนี้ อันนี้ อันนี้ แต่ว่าถ้าส่งบทมาแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยเราไม่เคยเล่น แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครเนี้ย อันเนี้ยคือตัวลั่ว ตัวเลือกในแบบที่มุกรู้สึกว่ามุกใช้เลือกในการรับงานค่ะ ก็อยากเล่นในสิ่งที่รู้สึกว่ามันใหม่สำหรับเรา เป็นเรื่องปกติค่ะ คือเราอยู่ในวงการเนาะ เราแบบ
ครับ
เนี่ยตอนนี้เข้มกำลังเรื่องที่รู้สึกว่ามันมีอะไร
ใช่ เสียงในหัวผมมาเยอะมากเลยตอนเนี้ยผมแบบ
พูดมันออกมาลูกพูดมันออกมา
เชี่ย พูดได้ปะวะทำได้ปะวะ
พูดมาแล้วว่า
อะไรอะ
ไม่เอานะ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 
ฉันเริ่มกลัว จะพูดอะไร
หลายคนรู้สึกว่าอยากให้คู่กันเลย
เออเมื่อกี้มุกดายังตอบไม่จบเลยตอบไม่จบก่อนมุกดา
ฮะ
มุกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงเนาะ แล้วอยู่ด้วยกันด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่ะ
การที่เราจะมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วการที่เราจะเจอเคมีใหม่ๆ มันก็ไม่แปลก มันก็วนเวียนเป็นวงกลมแบบนี้เรื่อยๆค่ะ แต่ว่าที่สำคัญก็แค่อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ support เราทั้งคู่แค่นั้นค่ะ
อ่ะ
อ่าเข้มดูเป็นไงบ้าง
ตาลอยมากเลยตอนเนี้ย ตาลอยมาก
เอาเสียงในหัวออกมา
ไม่ม
น่ากลัวีว่ะขอออกจากเฟรมก่อนได้ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลยเถิดครับเดี๋ยวมันเลยเถิดเพราะพักหลังๆผมก็แพ้เสียงในหัวตัวเองบ่อยมากเลยกันความเป็นเข้มมุกมันไม่ไม่ได้หายไปจากไหนหรอกครับมันมันก็ยังคงอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ต่างไปจากเดิมทั้งถ้าเกิดว่าในเรื่องผลงานถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันตรงกันเราก็คงได้เล่นร่วมกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเคมีบางอย่างที่เราต้องไปคู่คนอื่นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็อยากจะอยากจะให้มันเกิดขึ้นเราอยากแบบทำงานในรูปแบบที่เราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าไม่ไม่ไม่แปลกไม่แปลกครับไม่แปลก
และอย่าลืมนะคะกับงานดีๆของเรา ดาราเดลี่แบรนด์เนมมือสองช็อปของดาราซีซั่นเก้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ นอกจากทุกๆท่านจะได้ช้อปปิ้งของแบรนด์เนมกันแบบเต็มอิ่มจุใจแล้ว เรายังมีในส่วนของโซนดาราค่ะ กับสินค้าหลากหลายพร้อมให้ทุกคนได้เลือกช็อป ทั้งบูธของดรโก้ธีรศักดิ์ คุณแอนมรกต คุณปิงปองสแกวัน คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณแม็กกี้อาภา คุณไอซ์อธิชนัน คุณหลินนุสรา คุณกรณ์ณัฐวัฒน์ คุณเกตธิยาดา คุณจุ๊บแจงวิมลพันธ์ และคุณคริสติน่าป๊อป แล้วพบกันนะคะ แฟนๆ คู่ของเข้มมุกดาพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ สำหรับทวิน ร่างฉันวิญญาณเธอ จะออนแอร์ตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป มีเพียง แปด ตอนเท่านั้น สนุกเข้มข้นสะใจแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง live แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบายค่ะ